วันนี้ก็จะมีแบบว่าปูม้านะคะ ไข่แดงลูกหนักกับกระทานะคะ หอย กุ้งสดกุ้งลวกนะคะ ปูจืด หอยนางรมแล้วก็ accessory ทางด้านนั้นนะคะ
ซีรีส์สุกสุก
วันนี้สอนวิชาอะไรคะครูสมศรี
วันนี้ขอเรียบร้อย
สุขศึกษาเหรอ ช่วงนี้ผิวพรรณดีขึ้นเนาะ
เบาๆเบาๆ
ตลอดเลยอ่ะ กินตัวเดิมเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยววันนี้มีมีมีแบบมีเผื่อฉันบ้างไหมฉันขอซื้อต่อแกกล่องหนึ่งโอเคไหมได
ร้านประกบ้ยำสามแซ่บครับ
สั่งมาเผื่อป้าที่บอกไม่สั่ง
เฮ้ยอย่าฝ่ามาโดนตรงนี้นะ
อ่ะหนูปล่อยมนต์นะ
วันนี้ลูกค้าก็เยอะนะคะอดทำรอ
เดี๋ยวหลงเสน่ห์ประกบ
มาเริ่มค่ะคิวหนึ่งค่ะ
จะเริ่มแล้วนะคะไลฟ์สดแล้วเหรอ ตั้งได้ยัง โอเคเนาะ
คิวหนึ่งจ้าบ้านไหนจ้า
บินหนึ่งสามบินนะฮะ
พริกแบบยั่วๆมากเลยอย่างเงี้ย อืม
เผ็ดวันเนี้ยบอกเลย
แซ่บใช่ไหม
บอกเลยจริง ๆ บอกจริง ๆ นะจ๊ะจ๊ะจ๊ะนะจ๊ะ
บินหนึ่งบ้านหนึ่ง
บ้านหนึ่งเนี่ยจ๊ะแพงม่วงโพดล้าไม่ล้าเผ็ดน้อย ไม่ล้าหมดเลยเผ็ดน้อยหมดเลยนะ โอเคค่ะ
แพงโคตรม่วงไม่ล้าวเผ็ดน้อยอันนี้เผ็ดน้อยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แต่สีก็ยังแซ่บอยู่เลยนะ
ตัว ตัวเล็กมา รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
อ่ะให้เพื่อนชิม
ที่ด้านหน้าเลยด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
น้ำมะนาวนิดนึง อันนี้เป็นที่ตักหอยแครงเหรอ
ใช่
โอ้เยอะอยู่นะ
คือกระบวย
อ่าวันนี้หอยเปลี่ยนสี
มันเป็นที่เปลือก บอกแล้วมันเป็นที่เปลือกแต่ละวัน
เมื่อวานนั้นยังแดงอยู่เลย
นี่ค่ะ
ปูม้าข้าวโพดปูม้าเอาพิเศษสองร้อยเนาะ
ต่อไปเป็นปูม้าพิเศษสองร้อยบาทนะคะ
นี่อันนี้หนาวเหรอนะทำไมไม่ใส่เสื้องั้น รัดกลุ่มแล้วกัน อ๋อ ร้อนแดด
เออนางกินตัวนี้แล้วเลิศนะทุกคน เดี๋ยวจีเน่จะซื้อนางกล่องหนึ่ง
อ่ะมาพี่มา
เป็นอะไรครั้งที่แล้วนางให้ดูรู้สึกจะเป็นเมลอนอะไรสักอย่างดีท็อกแต่ครั้งที่แล้วให้นางสั่งเผื่อแล้วแหละ
ได้เนาะ
อืม วันนี้มีปูสายพันธุ์ใหม่ไหมนะ
ไอ้โอ้ยสวัสดีค่ะลืมสวัสดีค่ะ ลืมโทษทีค่ะ
เออ ลืมสวัสดีไลฟ์สด
น้ำแข็งมันเยอะไป
แดง
อื
แดง
น้ำแข็งน้ำแข็งเยอะไปหน่อย
ม อันนี้เป็นปูจ้า ระวังแทงมือตัวเองเด้ออันนี้ปูจากประเทศอะไรคะเนี่ย
ปูเนี้ยเหรอ วันนี้มาไปที่เพื่อนบ้านค่ะ ลาวพม่าพม่า
อ๋อพม่าปูจากพม่า
อืม
เมืองอะไรนะพี่โจไปอ่ะ ที่ที่กั้งตัวใหญ่ๆอ่ะ
มาลิ
เออมาลิดนะคะ ปูมจากเมืองมาลิดชื่ออะไรเนี่ย
มาลิ
ค่ะ
ปูม้าปูบปูนี่แหละปูประจวบนี่แหละ
มาให้นางมีชื่อปูของนางพี่โจ
อ๋อ
ปูมะเร็งเตง
ปูมะเร็งติ่ง
วันนี้ปูมะเร็งเตง
ทำไมมีแต่ตัวผู้ตัวเมียไม่ค่อยมีวันนี้
วันนี้เป็น
วันนี้ปูหายากวัน
วัน
เออ
นี้ปูได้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 ก็ถือว่าดีได้ได้ได้ปูสดก็ถือว่าวันนี้ถือว่าร้าน
นี้ปูมะเร็งเต็งนะคะ สองร้อยนี่ใส่กี่ตัวไปเนี่ย
ใส่หมดตะกร้าไปเลย
อืม แถมแถมเสี่ยวฟันเวลาประกบกับตัวทุกคน แล้วนางก็จะเอาแช่น้ำโซดานะคะ โซดาล็อกนะจ๊ะ อืม มันปูแน่นๆจ้าทุกคนดูความมันปูฉ่ำๆหนึ่งตัว ตัวที่สองจ้า นี่ตัวที่สามจ้า ตัวที่สี่จ้า
ห้าแล้วค่ะ
เอาตัวที่ห้าเหรอ
ไม่ได้หลายตัวจัง
สองร้อยไง
อ๋อ
นี่ค่ะสองร้อยบาทนะคะพิเศษปู
แต่ถ้าตัวใหญ่ก็จะได้ประมาณ ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะได้ประมาณสามตัว
สุก
แล้วก็ไข่แดง ไข่แดง
ต่อไปเป็นยำไข่แดงนะจ๊ะ
วันนี้รู้สึกคนเยอะนะฮะหกโมงนะฮะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้ ดูลูกค้า เยอะมาก
นี่แหละพอหมดงานแล้วเป็นเงี้ย หมดงานที่เป็นของเรา
ปิดงานกาชาติสิบวันนะ
หมดงานกระชับแล้วเป็นของเราทีเนี้ย เออ
งานกาชาติร้าน
เออ
คนขายยำเยอะนะฮะ ก็
มันต่อขึ้นนะแบบ
เท่ากับว่ายอด
โอ๊ย ขนลุก
ลดลงมานิดหนึ่งนะแต่ว่าหมดงานก็โอเคนะ
โอ๊ย
กลับมาสู่
โอ๊ย มันต้องล้มโอ๊ย
สภาวะปกตินะฮะ
ยำไข่แดงเค็มค่ะ ราคาเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท ไข่แดง
กี่ฟอง
หก
หกฟองหนึ่งร้อยบาทนะคะยำไข่แดงเค็มค่ะ
ร้านอัตยำโอ้ไม่ใช่ร้านประกบ
อืม
สองจ้า
โอ้ย
สองจ้าบ้านไหนเอ่ยปูม้าหอยแครงกุ้งสดทอด ทอดอย่างเดียวอ้าวสสองถุงเหรอ
ค่ะสอง
สองถุงใช่ไหมปูม้าหอยแครงกุ้งสดหนึ่งแล้วก็ไข่แดงเค็มประกอบอีกหนึ่งเผ็ดกลางปลาร้าได้
ค่ะ นางจะมีเอ่อกระมังแยกนะคะ ล้ากับไม่ล้านะคะ
ใส่ลงไปในคุม
สวัสดีขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง
ชิมดิ
ในในกระเป๋าในกระเป๋าโอเคนะโอเคนะน่าโอเค
อันนี้เป็นยำปูม้าสองถุงเลยเหรอ
อันนี้ปูม้าแข่งกุ้ง
ม้าแข่งกุ้งนะคะเอาปูม้าจะหมดแล้วว่าแกวันเนี้ย
วันนี้มูมีน้อยเมื่อวานมาโอ้โหเมื่อวานเนื้อแน่นแบบว่าทำหมดเหมือนกัน
แสดงเมื่อวานคนเยอะมาก เมื่อวาน FC ฉันมาจากกรุงเทพ
ไม่ ไม่ใช่คนเยอะครับโอ้โหความอยู่ตรงปากซอยนู้น
เราก็เลยเอาแบบว่าเอาเท่าดีกว่าไม่มีดีเอาเท่าที่มีก็ดีเหมือนกัน
ค่ะได้ขายหมดทุกวันเนาะ
อืม ดีมันดีกว่าปูเหลือค้างอะ
อันนี้ก็คืออันนี้คือกล้องที่โชว์
ท้ายกันไปในโคมนู้น
ฮะ
บอกว่าท้ายกันไปในโคมนู้นเลย
แล้วก็ลูกค้าเต็มเลยทุกคนดูดิ
ให้ยืมให้ยืมไม้กันสั่นเอาไหมยืมไม้กันสั่น
ที่มาที่มานี่คือมาดูนมกบ เยอะยั่วทำไมวันนี้ปากซีดจังอะ
วันนี้มันโทนนูดไงแบบเบาๆแบบหวานๆน่ารักน่ารักตะมุตะมิตะมิตะมุ
อ๋อโทนนู เป็นปูม้าหอยแครงนะคะ แล้วก็กุ้งสดใช่ไหม
ใช่ใช่
ราคาเท่าไหร่แกมาแข่งกุ้งสด
อันนี้ม้าแข่งกุ้งม้าแข่งกุ้งสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อุ้ย
อ้าวอ้าว
กุ้งไม่ตาย
แสดงว่ากุ้งสดจริงนะคะ
ฮะยังไม่ตายเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ ได้จ้ะใครที่สั่งนะ inbox เข้าไปได้เลยนะจ๊ะรอบที่สิบเก้าแล้วนะคะ
เออสำหรับคนที่สั่งน้ำยำที่เฟซชีเน่นะคะ สั่งที่ประกบนะคะมีคน inbox มาสั่งน้ำยำฉันประมาณสี่ห้าคนค่ะฉันก็เลยบอกว่า ให้ไปที่เฟซนี้
เราจะที่ยังไม่ตอบบางทีเรารอตอบเป็นรอบ
อืม
ไม่งั้นเราสับสนแน่
วันนี้นางสวยเป็นพิเศษทุกคน ช่วงนี้นางดูดีขึ้นมากผิวโสอารมณ์ออร่า
เผ็ดนะ
อ๋อแล้วเมื่อก่อนดูน่าเกลียดนะครับ
สวยขึ้นดูนางสวยขึ้น
แสดงว่ากินอะไรจะจะจะขายอะไรมันดูนี่มัน <laughs> กำลังจะเข้าเรื่องกำลังจะเข้าเรื่อง
เองทีอ่ะ ทิ้งไปเลยช้อนไม่ต้องเสียดาย มีเยอะเรามีเป็นกระดังช้อนอะ
เอาเป็นที่ระลึกได้นะครับ เก็บเป็นที่ระลึกได้นี่ก็ได้
ได้ไหมได้เนาะ
เนี่ยทิ้ง
จานโฟมไม่แหละ
อืมมันเป็นยำไข่แดงเค็มอีกแล้ว
แดงก็ประกอบ
ไข่แดงเค็มประกอบนะคะ
ประกอบต้องแยกไปเนาะเดี๋ยวมันจะมันจะนิ่มถ้าโดนน้ำยำ
สามจ้า สามจ้า สามจ้าน้ำเบอร์สามจ้าสาม
ต่อไปเป็นคิวที่สามนะ
สามใช่ไหมคะ รวมทะเลปลาได้เผ็ดได้ รวมทะเลนี่ใส่ไข่แดงได้ไหมโอเคค่ะ แล้วก็นางรมไม่ใส่ปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ
รวมทะเลไม่ใส่ไข่แดงก็สองร้อยห้าสิบราคาเดิมนะคะยังไม่ขึ้น
เผ็ดได้ ได้ค่ะ ครับอุ้ยผงละเอียดมาก
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ผง
เออ ใช่ใช่
ไม่บอก
นี่นะคะ
ฉันไม่เอาแล้ว
วันนี้ผงนางละเอียดมากทุกคน
ฉัน ฉันอยากได้แบบละเอียด
นี่แบบฟูฟ่องสะด้องดึงนะคะ แบบละเอียดละมุนแล้วก็เวลาที่แบบใส่ไปในน้ำยำทุกคน มันก็จะแบบว่า
มันจะไม่เป็นกาก
มันก็จะเข้ากับน้ำยำได้ดีนะคะทำให้น้ำยำอร่อยขึ้น
ได้ไหม มันมันจะไม่เป็นกากด้วย
ใช่
ที่ทิ้งนี่ครับเดี๋ยวที่ทิ้ง
ปูอีกแล้ว
อุ๊ยใครมาเร็วก็ได้ปูนะคะ
อุ๊ย
จริงๆนะใครมาเร็วก็จะได้ปูนะ
รูปูหลักกุเลนดูลูกถูกหลัวหูลมนุ่มนั้นชุนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ปูแน่นมากทุกคนดู อือหือซูมใกล้ๆนะคะปู
นมปูหรือนมคะ
ไม่ใช่
เผ็ดได้แล้วเนาะโอเคแล้วนะคะ
เข้ามาถ่ายใกล้ได้ครับ
อันนี้ลูกสาวอยากกินนะเนี่ยมาจากกรุงเทพนะ
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณนะจ้
อ๋อจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนะ
า
ดู YouTube
น่ารักมากเลย
ดู YouTube พี่ซูเน่แล้วแบบว่าอยากมา
ก็หอยแครง
นี
อยากมา
อ๋อ
่
ขอบคุณมากลูก
เดี๋ยวจะมาให้ได้เลย
ถ้าดูจากช่อง YouTube พี่จะได้รับส่วนลดนะแถมกุ้ง
น่า
เอาละ
หนึ่งตัวด้วย
น่า
อ้าว
น่า
แถมไข่ให้น้องหนึ่งลูกก็ได้
น่าว้าฮ่าไฮ
ลูกค้ามาไกลนะคะ มาจากกรุงเทพ
ลูกค้ามาไกลค่ะเดี๋ยวจะเอาไปคุยเนี่ยว่า
มาจาก
มากินที่นี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มาจากพระโขนงอะ ได้มาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ
ได้ใจอะใจอะ
อาแถมพริกให้คุณพี่หนึ่งทัพพี
ไม่เอาเป็นหอยดองเอ้ยหอยนี่ได้ไหมหอยนางรม
อือฮึ
หอยนางรม
หอยนางรมหอยนางรมเผ็ดเผ็ดจานนะคะ
นี่เป็นปูค่ะแค่ยำรวมสองร้อยห้าสิบก็คุ้มมากคุณพี่
ได้
แถมลูกนึงอ่า มีแถมมีแถม นี่นะคะ ทุกคนสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้รวมทุกอย่างหน้าร้าน ยกเว้นไข่แดงเค็มจ้า ไข่แดงเค็มก็เพิ่มห้าสิบบาทนะคะ
อืม
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ
เอาแล้วคุณพี่ไปกินที่ไหนอะ
มีเส้นบุก
อ่าพักที่วนครนะคะ
อ๋อพักที่นี่
อ๋อ
สองคืนสองคืน
สองคืน
ค่ะ
พรุ่ง
วันนี้คืนแรก
พรุ่งนี้ก็มาอีกไหมพรุ่งนี้ก็มาอีกไหม
สองคืนสามวันเพื่อมา
น่าจะมาอีก
ต้องมานะ
กินยำ
อย่าน่าจะต้องมานะ
แกต้องดูว่าถ้าพรุ่งนี้พี่เขามาแสดงว่าเลิศ
เลิศใช่ไหมแต่ถ้าไม่มาแสดงว่า
แต่ถ้าพี่เขาไม่มาต้องตาม
หอยนางรมเผ็ดกลาง
อันนี้เป็นหอยนางรมเผ็ดกลางนะคะ
เยอะมากเลยอะ
อันนี้ผงฟูละเอียดมาก
แล้วเวลายำอะถั่วมันอะจะละเอียดแบบนี้คล้ายๆเนี่ย
อ๋อ อันนั้นคือถั่วก็ละเอียดหมดเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ ถั่วกุ้งแห้ง
มันก็จะเข้าน้ำยำไง มันก็จะแบบคลุก่เคล้าแบบยั่ว
ใช มันจะตะมุตะมิตะมิตะมุอะ
ๆ มันก็จะฉ่ำ
อ่ะ อันนี้พี่ได้เลยแต่ช้อนไม่เป็นไรได้นะ
ได้
เผ็ดไปบอกได้นะจ๊ะหนูทำให้ใหม่ได้นะ
พอแล้วค่ะ
ไม่เป็นยำอะไรแก
หอยนางรม
ก็เป็นหอยนางรมนะคะ
สี่เตรียมตัวนะคะ ระวังนะคะ ระวังนะคะ
ต่อไปคิวที่สี่ค่ะ
ได้ดูไหมดูไหมสี่จ้าบ้านไหนเอ่ยจ้าสี่จ้า โอเคค่ะ กุ้งสุกไส้กรอกเผ็ดน้อยไม่ล้า
เดี๋ยว หนึ่งนะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
หนูถ่ายให้ไหม
นี่ค่ะ
อ๋อมีคนถ่ายให้แล้วเนาะ
สวยยัง
สวย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ลานะ นางทำไวมาก
ลงมาช้าหน่อยถ่ายไม่ทัน
ลูกค้าชิมเลยค่ะ
ได้ไหมเลิศไหม
ข้าวโพดอย่างเดียวสองถุงใช่ปะหรือว่าจะเอาคนละแค่ว่ามันมันมีแบบแบบคนสองอย่าง
ตัวเองอยากชอบชอบแต่ชอบข้าวโพดชอบมะม่วงแล้วแต่ ถ้าไม่ชอบมะม่วงก็เอาข้าวโพดอย่างเดียวก็ได้
เอาข้าวโพด ข้าวโพดอย่างเดียวสองถุงเลยหรือว่าอีกถุงหนึ่งจะเอารวม ตัวเองกินถุงไหนอะถุงที่ไม่มีมะม่วงใช่แม่มันที่เรามีไส้กรอกใช่ไหม อ่าใช่
นี่นอนแกนอนไหนอะนอนไหนอะ
กลับไปนอนหัวหินมั้ง
แล้วก็กุ้ง กุ้งสดกุ้งสุกถุงอะสด กุ้งสดปลาปลาร้าได้ ไม่เผ็ดเออพอผงพอผงพอผงไอ้เนี่ยมันละเอียดแล้วมันรู้สึกมันเข้าน้ำยำดีพี่โจ
ตอนนี้ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆนะคะ
พอมันละเอียดนะถั่วเถื่อมันไม่เป็นเม็ดอะมันละเอียดแล้วมันอร่อยอะมันกลมมันกลมกล่อมอะ
อืม สูตรใหม่เหรอ
อ่า
อืม โอเค
อ่ะตัวเองอันนี้ปลาร้าใช่เมื่อกี้ไม่ล้าอันนี้ล้าได้ไหมเลิศไหมเลิศนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมของ SunitJo Travel นะครับ ร้าน Pakob ยำสามแซ่บครับ
ห้าจ้า
ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ปูม้ากุ้งสุก
สวัสดีครับ
กุ้งดิบ